หากหนักใจกับวัชพืชที่ขึ้นตามขอบทางเดินหรือตัวหนอนที่หัวตัดหญ้าธรรมดาเข้าไม่ถึง เราขอแนะนำหัวตัดหญ้าลวดเหล็กตัวนี้เลยครับ อุปกรณ์เฉพาะทางเพื่อล้างบางกอหญ้าที่ขึ้นตามพื้นหิน ร่องตัวหนอน ขอบถนนหรือฟุตบาทให้เกลี้ยงเกลาเป็นระเบียบ นอกจากนี้ยังใช้ขัดพื้นที่มีเศษดินในร่องปูนคราบโคลน หรือตะไคร่น้ำกังๆ ให้สลวยสวยเก๋ไปด้วยในตัวอีกด้วย เรียกว่าครบเครื่องแบบ 2 in 1 จริง ๆ ตัวหัวตัดหญ้ามีขนาด 8 นิ้ว ทำจากลวดเหล็กคุณภาพสูง แข็งแกร่ง และใช้งานได้นาน ใส่ได้กับเครื่องตัดหญ้าทั่วไป ทั้งแบบสะพาย หรือแบบรถเข็น ที่มีช่องแกนขนาด 1 นิ้ว ก็ใช้งานได้ทั้งหมด ก็พร้อมลุยงานได้อย่างเต็มที่ ตอบโจทย์ชาวสวน พ่อบ้าน หรือผู้ที่ต้องการถางหญ้าตามพื้นหิน หรือพื้นปูน หัวตัดหญ้าลวดเหล็กสุดพิเศษที่ช่วยให้พื้นหินและคอนกรีตดูสะอาดตาไม่รกรุงรัง และเลาะร่องตะไคร่น้ำให้ดูเหมือนใหม่ได้แบบนี้ เราขายในราคา 590 บาทเท่านั้นฟรีค่าจัดส่งและเก็บเงินปลายทาง คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ สามารถส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อหรือทักแชทเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ